สวัสดีตอนเช้าๆตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่น้องลงไปดามยามรอบกบครับพี่ ว่าโอ้หมานอยู่ครับพี่น้องได้ตัวนึงโอ้ยพุ่นละครับพุ่นละครับหมานมาแล้วพุ่นละครับ ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีต่อจากคลิปที่แล้วนะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ครับครับครับ
อันนี้ ทุเรียนยังกับพ่อทุเรียน
หมอนทองครับหมอนทอง
หมอนทองหมอนทองเลยชะนี่นี่
อัน
หมอนทองแล้วเนาะเนาะหมอนทองหมอนทองครับโอ้อันนี้จักปีแล้วพ่อนี่
ตัวนี้ หมอนทองหมอนทอง สามปีครับมันได้เป็นเป็นซ่อมดอกอะไรนี่
สามปีแล้ว ใช่ป่ะ
นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
นั่นครับนั่นครับนั่นครับใกล้ได้กินมากินไว้แล้ว
อ่า ปีละปีละจังที่เต็มที่
ปีหน้าจังสิเต็มที่คุณพ่อแล้วว่ะ
นั่นกำลังเป็นดอกช่อดอกนะ
พูดครับ
อ่า
พูดครับหลายอยู่
กระพุกกระปีนะกำลังกำลังเป็นครับ
โอ้ครับ
เออนั่นอีกต้นหนึ่งใช้ เบิ้งเห็นแน่นั่น
ครับ
ต้นนั้นนี่สองปี
ใช่ครับ
อันนี้สอง
อันนี้ได้สองปีนะนี่พ่อเนาะ
สาม
สูงนี่ประมาณจักหนึ่งสองโอ้ห้าเมตรได้อยู่ครับพี่น้อง
สี่เมตรห้าเมตร ว่าห้าเมตร
ความสูงนี่ครับ ขึ้นไปอันปูนเลี้ยวๆขึ้นไปอันกสิแม่น พูดเลยครับบักฮุงสุก <laughs> ใกล้สิพาต้นโคนแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องครับเมื่อนี้สิพาพี่น้องเข้ามา ไปเบิ้งหมองเพาะช่ำหรือว่าหมองขายข้างหน้าร้านของพ่อพ่อเอ๋นะครับพี่น้อง ว่ามีหยังขายแน่ช่วงนี้ครับหนานี่
อ่านี่นี่ อันนี้กล้วยครับมาเบิ้ง
อ่า
อันนี้นะครับกล้วยกล้วยหอมทองครับ
โอ้นี่หอมทองมันบ่นี่พ่อ
นี่เก้าหวีครับเก้าหวีนี่
โอ้เกาหวีหอมทองเกาหวีโอ้ยงามครับพี่น้อง
เอ่อหอมทอง ครับ
อันนี้แหละที่ที่จากสวนยางมานี่ก็อยู่ในสวนยางก็มีแต่แนวเดียวแหละครับพี่น้อง หมอนทองโอ้หอมทองครับ
อ่าตัวนี้แปลงพ่อตัวนี้บักเขือ
โอ้อันนี้ก็แม่นแปลงเพาะช่ำครับอันนี้บักเขือบ่พ่อนี่พ่อ
ครับตัวนี้บักเขือ
ข้างในมันบักพริก
ข้างในเป็นบักพริก
พริกพันธุ์หยังพ่อ
บักพริกพันธุ์ที่เห็นมาแหละพริกบ้านพริกหยวกเท่านี้แหละ
โอ้พริกบ้านพริกหยวกข้างนี่บ่ครับโอ
แม่น้
นี่บักเขือครับ พาพี่น้องพาพาพี่น้องเข้าไปเบื้องหน้าร้านครับพี่น้องว่ามีหยังขายแน่ครับราคากันเองปานใดครับ อันนี้มันต้นกาแฟได้ครับนี่
บุกปลูกที่แล้วนี่
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่คือต้นกาแฟ
นี่กำลังที่ออกดอกนี่ส้มซ่อมดอกคนนี้
กำลังซ่อมดอก
ปีเดียวก็เป็นนี่
ครับ
นี่ทองครับหอมทองตัวนี้
ครับอันนี้หอมทองบ่พอ
ครับ
มาอุบาทอุปโลมา บุ้ย
โอ้ยที่ที่สองหวีครับที่สองหวี
สิบสองหวี
ครับ
ปาดเบิ่งเอารถพี่น้องนี่ครับขันว่าคำไว้คือลมสะโดนแล้วนี่ครับ
โอ้ยโลกที่ดอก
ครับ
ตัวนี้สิบหวีนี่
อันนี้สิบหวี
ตัวนี้สิบหวี
โอ้ตัวนี้ตัวนี้สิบหวีนี่เนาะ
ครับหอมทองคือกัน
นี่ครับ ครับสวยครับ งามหลายเข้ามาข้างนี้ก็คือข้างหน้าร้านเด้อครับพี่น้องว่าสิมีอหย่างเนี้ยครับ หลายอันพันยางครับพี่น้องเอ้ยผมสาธยายบ่ถือแล้วล่ะ พูดแล้วครับ ชักอีหยังเป็นอีหยังอีหยังพ่อนี่พ่อก็จอกแก่อยู่นี่
เอาอันนี้ อันแปลงทดลองสิเฮ็ดนั่นซ่อนเงินซ่อนทอง
ฮะ
อันนี้ ต้นเงินซ่อนเงินซ่อนทองว่าสิมาเสียบใส่ไส้
โอ้อันนี้เป็นแล้วเนี่ย
ตัวนั้นเป็นแล้ว
แม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นตัวนั้นเป็นแล้ว
อันนี้ที่ที่เห็นอยู่นี่อีหยังพ่อนี่พ่อ
ตัวนี้ตะเคียนทองครับตะเคียนทอง
ต้นเจ้าบาทครับจำนาย
บาทเออสิบบาทครับสิบบาท
สิบบาทพี่น้อง
อืม
สิบบาทเด้อครับตะเคียนทองนี่ครับ
ตะเคียน
บ้านเฮาเอิ้นต้นแคน
เออบ้านเฮาเอิ้นต้นแค้นนะครับต้นแค้นหรือว่าต้นตะเคียนนี่แหละครับภาษากลางเฮาเอิ้นนี่ครับ แค้น
ไปทางไหนเลยนะ
ปลาดูแดงก็จักบาทพอ
ดูแดงนี่แพงแน่
จักบาทครับ
ต้นละร้อย
โอ้ปลาดูแดงนี่ต้นละร้อย
แม่นมันหาบ่มี มีแต่อยู่ภาคใต้พุ่น
ครับแม่นหยังนี่คืองามแท้
อ๋อ ต้นนี้ยังยังย่าย บ่นี่ เป็น
คือต้นบักสังเถินบ่
บ่ต้นบักนั้น
สารธรณีธรณีสาร
<laughs> โอ้ธรณีสารครับพี่น้อง ครับเป็นภาษาธรณีสารครับ
อ่าเอาถูก
อันนี้กำลังเฮ็ดแม่นหยังครับนี่
อันนี้
ฮะ
เรียนหนู
เปลี่ยนถุงจ้ะเปลี่ยนถุงผักติ๋วจ้ะ
อันนี้ผักติ้วยกให้พี่น้องเขาเบิ่งก็ดู ครับ
จ้ะนี่งามงามเลยจ้ะนี่
โอ้จักบาทครับจังซั่น
สิบบาทจ้ะถุงละสิบ
สิบบาทครับสิบบาท
สิบบาท
บาท
โอ้สิบบาทครับพี่น้อง
จ้ะนี่ผักติ๋ว
อืม
บ่อึดดอกจ้ะมาซื้อเลย
ครับสิบบาทนะครับผักติ้ว ผักติ้วละสมกิ้วคนลุก นี่คุณแนวขายพี่น้องเบิ่งบักเขียพุ่นล่ะครับบักเขียต้นจักบาทคุณพ่อนี่พ่อ
บักเขียส่วนใหญ่ก็เศร้าบาท
หืม
นี่บักพริกมาใส่จักบาทนี่
ปาดหน่วยนี่มันพ่อตำบักฮวงได้พุ่นต้นหน่วยเดียวนี่ครับพี่น้อง
นี่บักพริกนี่พี่ นี่ ด้วย
หน่วยใหญ่อุบาทโพโลแท้มันสิมาเต็มคอกคุณว่ามาซื้อเอาเด้อพี่น้องบักพริกพันหยังนี่พ่อ
อ่า โอ้ย พี่พี่ พันยังก็ย่าย
ตัวนางที่กระเท
โอ้พริกเกษตรนี่นี่
โอ้พริกเกษตรพริกเกษตรพริกเกษตรเพชรคือกันเด้อครับ
โอ้ยเพชรนี่นี่สะระแหน่นี่
เออสะระเนียทั้งกระถางฉบับ
สี่สิบบาท
โอ้สะระเนียเป็นร่วมเทั้งกระถางพร้อม
แม่นให้ไปเบิดเลย
ร่วมยกให้หมดเลย
ไม่บอกให้เบิดเลย
เออ สี่สิบบาทครับพี่น้อง
ว่า สี่สิบบาท ไปนี่ดอกแค่ครับแค่นี่
โอ้ยอันนี้ อันนี้แค่แค่
แค่บ้านแค่แค่
แค่จะบาทสิบ
สิบบาทครับนี่
นี่สิบบาทครับพี่น้อง
สิบบาท อ้าวหอมบัวก็มี
อันนี้ผักบัวหยัง ผักบัวเมืองเลยบอกเขาเจ้าเอิ้น
อ้าว บัวบ้างเลย
อืมจักบาทพอกระถางนั่น
เอ่อสี่สิบบาท
สี่สิบบาทคือกันครับ
แม่น
มีหมดทุกแนวครับอันนี้พริก
อ่าตัวนี้พัก ตัวนี้พักไอ้ แพ้วพักแพ้ว
ผักแพ้วจักบาทสิบ
สิบบาทครับสิบบาท
หวือซ้ำขอได้พี่น้องเลย
โอ้ย มาข้างนอกถือใจบ่ซื้อ
ฮะ
นอกถือใจบ่ซื้อเลย
ครับพี่น้องจำไว้ด้วยครับพี่น้องผู้ใดมาต้องยิ้มใส่พ่อเอรถครับเว้าหวานๆพ่อเอให้ฟรีครับพี่น้อง
ไอ้พี่เลย ฮะ อ่า
ครับบักฮวงบักหัวอันนี้ยัง
นี่บักเขียบักเขียนี่ก็สิบบาทครับ
บักเขีย สิบบาทจากต้นป่ะนี่
โอ้ยห้าสิบ
ป๊าดเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอาไปขยายออกโอ้ยมันได้สวนหนึ่งพุ่นต้นน่ะนะ
สิบต้นพุ่นแล้ว สิบบาทโอ้ยได้โพดหนึ่งเลย
เฮ้ย เจ้าสิมาซื้อหยังเทื่อละเศร้าสามสิบบาท
แม่นนี่นั่งหลานั่งตู
อันนี้นั่งตู้
นั่งหลานี่
โอ้ใบยี่หร่าครับพี่น้อง
แม่แม่นี่แหละ
อันนี้ก็สิบบาทคือกันครับ
สิบบาทครับ
อ่าทุกอย่างสิบบาททุกอย่างสิบบาทบ่พอ
ครับครับครับ
หวี อันนี้บักเขียเลียบักเขียเรียนบักเขียเขี้ยเข้าครับพี่น้อง
แม่นบักเลนบักเลน
บักเรียนอันนี้อันนี้ขายบ่นี่คือจังได
ตัวขายขายก็มี
ที่
แม่น
คือโง่ลงโค้งเลียงเคียงสี่ไปจังสี่พอ
แม่นเอาไปจังซี่แหละ ขายเบิดเชียจังซี่ก็สิบบาท
เมื่อเคียจังสี่สิบบาท
แม่น
หวี
<laughs>
เอาเมียตั้งแต่ไปซื้อหน่วยมันก็บ่ได้หลายปานนี้ครับพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งเอารถตั้งแต่สิบบาทก็บ่ได้หลายปานนี้เด้อบักเขียเขี้ยยี่สิบบาทบ่ได้ซ้ำนี่เลยครับบ่ซ้ำเขี้ยนี่ครับพี่น้อง
แม่นโอ้ยแม่นไปซื้อตลาดก็บ่ได้ยี่สิบบาทนี่
โอ้ย เพิ่นสิบ่ว่าเฮาเป็นบ้าขายบ่พ่อ
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
นี่ผักหยังก็บ่
ผักเม็กครับ
ผักเมก
อ่าบักกูดบักนาว
โอ้บักกูดบักนาวมีหม
มีเบิดกะหล่ำปีก็มีนะครับ
ดบักสมโอบักโม่บักแตงโฮฮิโฮฮิมีหมดซุแนวพี่น้อง
แม่น
มาเบิ่งเอาเด้ออันนั้นต้นแช่
ต้นเอ่อบ่ต้นนี้ผักอีหุ่ม
เอาผักอีหุ่มบ่พ่อ
ผักอีหุ่มป่า
โอ้ผักอีหุ่มปลาเด้อครับพี่น้อง
สิบบาทเท่านั้นเลย
สิบบาทที่กัน
เออเพียงเอว
ใส่อันต้นลำดวนเฮาป่ะ
โอ้ทั้งหน้าทั้งหน้า
ข้างหน้าพุ่นบ่
แม่น
โอ้ยเขามาเบิ่งข้างในเด้อพี่น้อง พุ่นล่ะครับ
เออนี่ละ นี่ลำเดียว
อันนี้คือลำดวนเด้อครับ โอ้ยลำดวนเป็น ต้นไม้สัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อ่า ต้นลำดวน ของจังหวัดศรีสะเกษ
เออตัวอันนี้สตอครับสตอ
อันนี้สตอเด้อครับ
สตอเมืองใต้แต่ว่าอันอีสานเพิ่นก็กินเป็นคือกัน
สตอแต่ว่าปลูกอีสานได้ปลูกได้กินคือเก่าคือเก่า
ได้กินได้กินครับได้กิน
ครับ ว่าถ้ารักษารักเอ่อบำรุงรักษาดีๆก็ได้ผลคือเก่านะพอเนาะ
อันนั้นหวายครับหวายปลาหวายกินนั่นกินหัวเพิ่นครับ
อันนี้หวายกินหัวบ่พอ
ครับหวายนางหวายอันนี้นี่ละนี่ครับนี่
อืม อันนั้นมันหวาย
อ่าหวาย
หวายนางบ่เฮาพอพอเฮาเอิ้น
ครับบ้านเฮาเอิ้นว่าหวายนางหวายกินหัว
หวายกินหัว
คันจงไว้หลายปีก็เป็นเครือเป็นเครือ
เป็นเครือคือเก่า
แม่นเป็นเครือเฮ็ดเปนอนเฮ็ดหยังได้กัน
อื ม เฮ็ดเปนอนจากสารได้คือเก่าคันเฮาปล่อยจอยปล่อยเป็นเครือนะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้แม่นหยังนี่นี่
ต้นนี้
เออหวายจักบาทก็พอ
โอ้สิบบาทครับสิ
สิบบาทคือเก่า
อันนี้เอิ้นต้นบารมีหรือต้นกระจงบ้านเฮาเอิ้น
โอ้นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ต้นบารมี
นี่ครับ ต้นงามๆเป็น
สิบบาท
สิบบาท
โอ้ย
เป็นสั้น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 
ว่าจะพากพี่น้องเอ้ย
งามงาม
บ่แม่นโกนแกนาค
<laughs>
<laughs> เอาเบิ่งนี่หยังอีกนะพอ
โอ้
ยกมาโซ่พี่น้องเขาเบิ่ง
อันนี้ จำปีครับจำปี
โอ้ต้นจำปี
ต้นดอกหอมๆสีเหลืองๆ
โอ้หอมแต่ได้พอเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นมัก มักกันเหน็บหู
เออผู้เฒ่าเออผู้เฒ่าตะเกาโบราณหรือว่าไอ้ผมเบิ่งในหนังโบราณนี่เขาเจ้าสิเหน็บหูผู้บ่าวกับผู้สาวเรียนกันนั่นเสีย
ไปวัด แม่น แม่น แม่นแม่นเออสิบบาทครับสิ
เออ น้ำหมากน้อยย้ำยางอยู่นั่นอันดอกไม้หอมเหน็บหู
<laughs>
ครับ
อ่า
พูดแล้วครับ
อ่าอันนี่บักเขือบักเล่นครับบักเล่น
เอ่อบักเรียน นี่ครับบักเรียนกับสิบบาทพี่น้องเออ
นี่บักเล่นสิบบาทครับนี่
เที่ยนี่พระท่านจะเป็นหน่วยอยู่จักหน่อยก็เป็นครับ
บอ นี่ครับนี่สิบบาทครับบักเล่น้
โอ ยเบิ่งเอาครับ
คุณ
บักเรียนนี่เฮา เฮาปลูกไปมันเฟี้ยไปน้ำดินแล้วก็ได้เนาะพอเนาะ
แมนแมน แมน
บ่ต้องเฮ็ดนั่น
อันนี้นี่ผมเห็นทางให้
โอ
น้ำมันที่มาเพิ่น
้ ใช่ใช่ครับ ใช่พอ
นี่ละ
โอ้อันนี้เฮาเฮ็ดหลักขึ้นไปน้ำพอปาดเบิ่งหน่วยพี่น้อง
แมน นี่หน่วยละฟาดนี่ครับนี่หมากเพิ่นนี่
เบิ่งหมากครับพี่น้องพุ่นล่ะ พูดแล้วครับ
โอ้ยโหดหลายจังวะ
บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ครับโอ้ยมันก็คุ้มค่าคุ้ม
อืม อ่า
ค่าคุ้มราคานะครับ
แม่น
เอาไปปลูกขึ้นได้ได้กินหน่วยโลดครับนี่
โอ้ยได้กินหน่วยเลย
แต่ว่าอย่าเอาหากขึ้นฟ้าได้พี่น้องเอ้ยผมจะบอกไว้ก่อน
เออว้ายตายเลย
<laughs> ว่าถ้าฝังลงดินเนาะพอเนาะ
โอ้ยตายเอ็กวัว
พอเฮาเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วอุดมสมบูรณ์แต่ว่าเฮาปรับปรุงจักหน่อย
แมน แมน
เอ่อพื้นดินพื้นหยังเฮาปรับปรุงจักหน่อยครับ
แมน
ครับ
อ่านี่ต้นขี้เหล็ก
ครับ อันนี้แม่นต้นขี้เหล็ก
นี่ครับ
ขี้เหล็กจักบาทพอ
สิบบาทครับสิบบาท
สิบบาทโอ้สิบบาทคือกัน
ครับ
ครับลูกค้าเพิ่น
อาใช่ใช่ไปเบิ่งลูกค้านะครับ
ครับลูกค้าเพิ่นกำลังมาพอดีครับ
เฮ้ยลูกค้า
เรียกเบิ่งหาเรียกเบิ่งเอาเลยนะครับ
เอาเยี่ยมเยี่ยมเป็นจังหวัดนะครับ
<laughs>
ยังมันมาส่งหยัง บ่คนมา
ครับผมบ่สอนหยังหรอกผมสอนตั้งแต่สระเนี่ยครับพี่น้องเบิ่ง
นี่ครับสระแหน่ครับนี่
พูดแล้วครับ
โอ้ยงามเบิดตลอด
อันอันอันจักบาทพอจังสัน
นี่สิบบาทครับ
ฮะ
สิบบาทครับ
อันนี้สิบบาทเลยครับเพราะว่ายังบ่ทันได้ใส่กระถางครับพี่น้อง
สิบบาท หมอคันไทยกระถางกับสี่สิบ
เออสี่สิบอันนี้คือว่าเป็นถุงซื่อๆครับ
แมน
เออ
งาม
ครับผู้ใด โอ้ยครับงามหลายพี่น้องเอ้ยผู้ละมีแต่แนวงามอีหยังพอนี่พอ
ต้นนี้ก็ตะเคียนทองกับไม้ลิ้น้ฟ้า
โอ โอ้ดินฟ้าก็มีครับ
มักลิ้นไม้เท่านี้ละ
ดินฟ้าดินใหม่
มันว่า เตี้ยตัวนี้
อืม
ไปปลูกนี่สมหัวนี่เลยกินเลย
ครับ ที่เห็นเป็นยุ่มเป็นยุ่มอย่างนั้นพอพอ
โอ้ตัวนี้
อยู่ใกล้ถุงไหม
อันต้นดอกไม้อันบ่แม่นดอกไม้ดอกหญ้า
โอ้ดอก โอ
คุ้ม้
ครับครับ
คุ้มมันพื้นที่ให้มันมีความชุ่มชื้น
งามเนาะ ครับ เบิ่งพี่ครับอันนี้แม่นยังนี่ครับพ่อนี่พ่อดอกไม้ได้นี่
อ๋อดอกไม้ทองอุไรหมดนี่
อันนี้ทองอุไรครับพี่น้อง
ทองอุไร
ทองอุไรเป็นดอกอยู่หมดปีครับพี่น้องนี่
ดอกอยู่เบิดปีที่ซ่า
เออบ่ได้เรียกงาม
ครับ
ครับ ทองอุไรครับ
ยังไปออกไปคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกแจ้งคืนคืน
ใส่พวก อันนี้บักแข้ง
นี่บักแข้งครับบักแข้งนี่
อันนี้ฝังดินแล้วล่ะพี่น้อง
อ่านี่แข้งนี่
เออพอได้ขายครับผู้ใดอยากก็มาเก็บกินรวบคำลูกค้าเขามาก็มาเก็บกินเลยครับบ่แพงเนาะพ่อเนาะ
มาเก็บกินรถว่า โอ้
บ่แพงทำสิกินครับ
งามงามแห้ง อันนี้บักเขียขึ้น
บักเขือคืนครับพี่น้อง
นี่เป็นหน่วยอยู่สินั่น
โอ้ย
ปลูกใช้กินได้กินบ่หัน
ได้กินบ้านหั่นครับอันนี้บักเขือปลูกง่ายมันบักเขือเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ขึ้น
มาทางที่ก็สิแม่น นี่แหละครับ
อันนี้เฟื่องฟ้าครับเฟื่องฟ้า
มีเฟืองฟ้านะพ่อนะโอ้ยงามดิพี่น้อง
นี่ครับเฟื่องฟ้าม้วน
โอ
ครับ
้ อันนี้กระถางจะบาทพ่อ
อันนี้
อืม
อันนี้กระถางหนึ่งสองร้อยม้วนนี่
กระถางสองร้อย
เออตัวนี้ร้อยห้าสิบ
โอ้อันนี้งามครับผมมักกันนี่ครับ
ตัวนี้สองร้อย
ผมมักตัวนี้งามเลย
ตัวนี้สองร้อยครับนี่
ครับ โอ้เข้าไปดัดไปนั่นก็ได้นะพ่อนะไปปลูกแล้วเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดได้เลยเฮ็ดได้เลย
ดัดตัวนั้นตัวนี้ได้ครับ เครื่องฟางงาม
ตัวนี้ตัดออกครับเพื่อเพื่อออกมาแล้วตัดออกแต่งเอา
ครับ แล้ววันนี้คุณพ่อครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้าเฮาต้องการจังสีโทรติดต่อได้บ่ครับ
โอ้ได้ครับได้ได้
เอาขอขอเบอร์โทรคุณพ่อให้เพิ่นเนี่ย
อ๋อ เลขโทรศัพท์นะครับเนาะ
ครับผม
เลขโทรศัพท์นี่ศูนย์เก้า แปดแปด หกหนึ่งห้าสามสี่เก้าครับ
โอ้ส่วนไม่ดูพ่อ
ศูนย์เก้าแปดแปดหกหนึ่งห้าสามสี่เก้าครับ
พ่อเอความสิเนาะ
พ่อเอพ่อเอครับ
พ่อเอแต่ว่าคันเอาส่วนหลายอ่าแต่ว่าคันเอาส่วนหลายจังซี่เฮาก็ ส่งก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ส่งครับส่งส่งส่ง
อ่ารับส่งฮอดที่ก็ได้
ครับครับคำบอกไก่แห้ง
เออ คันบ่ไกลแห้งคันบ่ไกลหลายอันนี้ตั้ง
ขั้นไกลไรขั้นไกลไรกับบวกค่าน้ำมันน้ำครับ
ครับครับครับ ว่าอันนี้คือตั้งอยู่อำเภอเดชนะครับพี่น้องบ้านหนองยาวครับ เส้นทาง
อันนี้เมาครับนี่
ฮะ
ข้าวงูไร่สีตัวนี้
ยังก่อ
ข้าวงูไร่สีตัวนี้
โอ้ท่องงูไร่สี
เอองาม
โอ้
สีเพิ่นสีแดงสีเหลืองอมแดง งาม เนี่ยยุค่ากับมี
อยู่ค่าตัวละบาทบ่
ต้นละบาท
โอ้
ต้นละสองบาท
โอ้ยมีแต่แนวงามๆครับบักพริกกะหลายโอ้ย
อันนี้บอกพี่ครับอันนี้ พริกมัน
งามหลายบักพริกพันธุ์อิหยังก่อนนี่อันเฮาเบิ่งมื้อนึงหั่นบ่
อ่า แม่นแม่นแม่น
โอ้อันหน่วยทำเสียงนี่พี่น้อง
โอ้ย
งามเลยเอาคุณพ่อครับบัดนี้ เอาบัดนี้เฮาสิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะพ่อเนาะ
โอ้ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมนะคุณพ่อเนาะอย่าลืมกดัไลค์กดแชร์ขอบคุณมากคร
ครับครับ คร บครับครับครับ ครัับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บขอบคุณครับ